เนื่องจากในชีวิตประจำวันเรามีทางเลือกให้ต้องตัดสินใจเลือกหลายทางเลือก ธรรมชาติของมนุษย์ต้องการทางเลือกที่ดีที่สุด นั่นก็คือทางเลือกที่ให้ผลตอบแทนสูงสุด ซึ่งเราสามารถพิจารณาได้จากตารางผลตอบแทนดังตัวอย่างต่อไปนี้ นักศึกษาดูตัวอย่างตามไปนะคะ ร้านค้าปลีกได้สั่งสินค้าชนิดหนึ่งมาจำหน่าย ซึ่งมีต้นทุนกล่องละสามบาท แต่นำมาขายในราคากล่องละห้าบาท สินค้าชนิดนี้เสียง่าย ถ้านำออกมาขายแล้วขายไม่ได้สินค้านั้นจะเน่าเสีย ผู้ค้าปลีกจึงมีปัญหาต้องตัดสินใจว่าจะสั่งสินค้าเข้ามาจำหน่ายเป็นจำนวนเท่าใด เพื่อจะนำสินค้าออกขายในวันต่อๆไป จากที่นำสินค้าดังกล่าวมาขายใน หนึ่งร้อย วันที่ผ่านมาได้ข้อมูลดังนี้ จะเห็นว่า ขายได้ จำนวนที่ขายได้ต่อวันมี สิบ วัน จำนวนวันที่ขายได้คือ สิบ วันนะคะ อันนี้คือ สิบ กล่องขายได้ สิบ วัน แล้วก็ขายได้วันละ สิบเอ็ด กล่อง มีจำนวนวันที่ขายได้คือ ยี่สิบ วัน ขายได้วันละ สิบสอง กล่อง จำนวนวันที่ขายได้คือ สามสิบ วัน ขายได้วันละ สิบสาม กล่อง จำนวนวันที่ขายได้คือ สี่สิบ วัน หลังจากนั้นเราก็นำตรงนี้คิดค่าความน่าจะเป็น ตรงนี้ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็คือคำนวณมาจาก สิบ ส่วนหนึ่งร้อย นะคะ ศูนย์จุดหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็น ศูนย์จุดสอง ตรงนี้ก็คือ ศูนย์จุดสาม ตัวนี้คือ ศูนย์จุดสี่ รวมแล้วค่าความน่าจะเป็นของทั้งสี่เหตุการณ์จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง นะคะ หลักในการสร้างตารางผลตอบแทนอย่างง่าย ก็คือให้เติมผลตอบแทนในจุดดุลยภาพก่อน ทีนี้เราจะมาสร้างตารางผลตอบแทนนะคะ ในตารางผลตอบแทนนี้จะมีส่วนประกอบของตารางก็คือในแนวคอลัมน์นี้จะเป็นทางเลือก ซึ่งทางเลือกก็คือ อาความต้องการของผู้ขายที่จะนำสินค้านั้นไปวางขายนะคะ ส่วนในแนวแถวจะเป็นเหตุการณ์ เหตุการณ์ก็คือความต้องการของผู้ซื้อว่าต้องการที่จะซื้อสินค้าจำนวนเท่าใด ทีนี้เราจะมาสร้างตารางผลตอบแทนนะคะ ซึ่งตะกี้นี้อาจารย์ได้บอกแล้วว่าหลักในการสร้างตารางผลตอบแทนนั้น ให้เติมที่จุดหรือว่าช่องของ ช่องของจุดดุลยภาพก่อนนะคะ จุดดุลยภาพคืออะไร ก็คือจุดที่ จำนวนการซื้อเท่ากับจำนวนการขายนะคะ ซึ่งก็คือช่องนี้ ช่องนี้ ช่องนี้ ช่องนี้นะคะ อ่าทีนี้เราก็ก่อนที่จะเติมตารางนะคะ เราก็พิจารณาก่อนว่า ในโจทย์ของเรานั้น ต้นทุนคือกล่องละสามบาทใช่ไหมคะ และขายไปกล่องละห้าบาทจะได้กำไร กำไรกล่องละสองบาทหรือว่าสองบาทต่อหน่วยนะคะ ทีนี้เราก็มาเติมที่จุดดุลยภาพนะคะ ตรงจุดนี้ก็คือนำไปขายสิบกล่อง แล้วก็มีผู้ซื้อสิบกล่อง ดังนั้น เราก็จะได้ผลตอบแทนหรือกำไรก็คือยี่สิบบาท ณ จุดนี้คือ ผู้ขายนำไปวางขายสิบเอ็ดกล่อง มีผู้มาซื้อสิบเอ็ดกล่อง ดังนั้นเราก็จะได้กำไร ยี่สิบสองบาทนะคะ ณ ช่องนี้หรือจุดนี้นะคะ ผู้ขายนำไปวางขายสิบสองกล่อง มีผู้ซื้อสิบสองกล่องก็จะได้กำไรยี่สิบสี่บาท ในทำนองเดียวกัน จุดนี้ก็ได้กำไรยี่สิบหกบาทก็คือสิบสามคูณสองนะคะ เมื่อเราเติมจุดดุลยภาพครบทุกช่องแล้ว ทีนี้เราก็เติมจุดที่จำนวนการซื้อ หรือว่าความต้องการในการซื้อมากกว่าความต้องการในการขายนะคะ ซึ่งก็เป็นช่องนี้ จะเห็นว่าถ้าเรานำมาวางขายสิบกล่อง แต่ว่ามีผู้ซื้อต้องการซื้อสิบเอ็ดกล่อง สิบสองกล่อง สิบสามกล่อง แต่เราก็ยังคงได้ขายแค่สิบกล่อง ซึ่งก็ได้ผลตอบแทนคือ ยี่สิบ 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 เท่ากันหมดนะคะ เช่นเดียวกัน ถ้าเรานำไปวางขายสิบเอ็ดกล่อง แต่ว่ามีผู้ซื้อต้องการซื้อสิบสองกล่อง เราก็คงได้ขายแค่สิบเอ็ดกล่อง ดังนั้นก็ได้ผลตอบแทนคือ ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง นะคะ ในทำนองเดียวกัน ถ้านำไปวางขายสิบสองกล่อง แล้วมีผู้ซื้อต้องการซื้อสิบสาม แล้วก็ได้ขายแค่สิบสองกล่อง ก็ได้ผลตอบแทนก็คือ สิบสองคูณสอง เป็น ยี่สิบสี่ เช่นกันนะคะ เมื่อเติมจุดที่ความต้องการในการซื้อมากกว่าความต้องการในการขาย แล้วก็มาเติม ในส่วนนี้นะคะ ซึ่งเป็น ส่วนที่ ความต้องการในการซื้อน้อยกว่าความต้องการของการขายนะคะ พิจารณาตรงช่องนี้นะคะ นี่คือนำไปวางขาย สิบเอ็ด แต่ว่ามีผู้ซื้อต้องการซื้อแค่ สิบ ดังนั้นเราก็จะได้กำไรจากการขาย สิบ กล่องก็คือ ยี่สิบ บาทใช่ไหมคะ แต่ว่ายังเหลืออีกหนึ่งกล่องที่ยังขายไม่หมด ซึ่งหนึ่งกล่องนั้นมีต้นทุนคือ สาม บาท ดังนั้นก็จะเหลือ กำไรก็คือ สิบเจ็ด บาทนะคะ ต่อไป ตรงช่องนี้คือ ถ้านำไปวางขาย สิบสอง แต่ว่ามีคนมาซื้อแค่ สิบ ดังนั้นก็จะได้กำไรแค่ ยี่สิบ และลบต้นทุนที่ขายไม่หมด สอง กล่องคือ หก บาท นั้นก็จะเหลือกำไรที่จะได้รับในช่องนี้คือ สิบสี่ บาทนะคะ ในช่องนี้ก็จะเป็น ยี่สิบ ลบ เหลืออีก สาม กล่องยังขายไม่หมดต้นทุนคือ เก้า บาท ดังนั้นก็ได้กำไรที่เหลือหรือผลตอบแทนที่เหลือคือ สิบเอ็ด บาทนะคะ ในทำนองเดียวกันช่องนี้เรานำไปวางขาย สิบสอง กล่อง แต่ว่าซื้อมีคนซื้อแค่ สิบเอ็ด กล่อง ดังนั้นกำไรที่ได้จากการซื้อ สิบเอ็ด กล่องก็คือ ยี่สิบสอง บาท ลบต้นทุนที่ขายไม่หมด หนึ่ง กล่องคือ สาม บาท ก็จะเหลือกำไรในกรณีได้ สิบเก้า บาทนะคะ ส่วนในช่องนี้มีผู้ซื้อซื้อไป สิบเอ็ด กล่อง ก็ได้กำไรจากการขาย สิบเอ็ด กล่องคือ ยี่สิบสอง บาท แต่ยังเหลืออีก สอง กล่องที่ยังขายไม่ได้ต้นทุนคือ หก บาท ดังนั้นก็จะเหลือ เหลือเท่าไหร่คะ สิบหก บาทนะคะ ต่อไป ในกรณีมีผู้ซื้อซื้อไป สิบสอง กล่อง แต่ว่ายังขายไม่หมด หนึ่ง กล่อง ซึ่งต้นทุน หนึ่ง กล่องนั้นคือ สาม บาท นั้นก็จะเหลือกำไรที่จะได้รับคือ ยี่สิบเอ็ด บาทนะคะ เขียนให้ชัดๆนะคะ ยี่สิบเอ็ด บาทนะคะเมื่อเราเติมตารางผลตอบแทนเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะมาตัดสินใจเลือกทางเลือกว่าจะนำสินค้านั้นไปวางขาย สิบ สิบเอ็ด สิบสอง หรือ สิบสาม กล่องดี ซึ่งเราจะพิจารณาจากค่าคาดหวังของผลตอบแทนในแต่ละทางเลือกนะคะ ทีนี้เราก็จะมาคำนวณค่าคาดหวังในแต่ละทางเลือก ซึ่งก็จะขอใช้ตารางนี้นะคะ ขอเติมผลตอบแทนให้ครบก่อนนะคะ ยี่สิบ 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 สิบเจ็ด ยี่สิบสอง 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 สิบสี่ สิบเก้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ สิบเอ็ด สิบหก ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบหก ก่อนที่เราจะคำนวณค่าคาดหวังในแต่ละทางเลือก ให้เช็คว่าตัวเลขของผลตอบแทนที่คำนวณมานั้นถูกต้องหรือไม่นะคะโอเค ถูกต้องแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาคำนวณค่าคาดหวังในแต่ละทางเลือก ซึ่งค่าคาดหวังในแต่ละทางเลือกเนี่ย เราจะคำนวณได้จากผลตอบแทนคูณกับค่าความน่าจะเป็นนะคะ จะเห็นว่าในทางเลือกที่หนึ่งก็คือวางขายสิบกล่องใช่ไหมคะ ในเหตุการณ์ที่หนึ่งมีค่าความน่าเป็นที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ได้คือความน่าเป็นเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ ดังนั้นเราก็นำผลตอบแทนคูณ ศูนย์จุดหนึ่ง เราก็ได้ค่าคาดหวังคือ สอง นะคะ ต่อไปในเหตุการณ์ที่สอง ความน่าเป็นคือ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสอง คูณ ยี่สิบ ก็จะได้ สี่ ในช่องที่ สาม ตรงนี้นะคะ ยี่สิบ คูณ ศูนย์จุดสาม ก็ได้เท่ากับ หก ตรงนี้ก็ได้เป็น แปด นะคะ เมื่อคำนวณค่าคาดหวังทั้งสี่เหตุการณ์เรียบร้อยแล้วในทางเลือกที่หนึ่งนี้นะคะ เราก็ทำการรวมค่าคาดหวังทั้งสี่เหตุการณ์นี้ ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบ นะคะ ก็คือ ยี่สิบ ตัวนี้ได้มาจากการนำ สองบวกสี่บวกหกบวกแปด เป็น ยี่สิบ ซึ่งก็คือค่าคาดหวังในทางเลือกที่จะวางขาย สิบ กล่องนะคะ ทีนี้มาดูทางเลือกที่สองคือวางขาย สิบเอ็ด กล่อง จะมีค่าคาดหวังรวมแล้วเท่ากับเท่าไหร่นะคะ เราก็นำค่าความน่าจะเป็นในเหตุการณ์ที่หนึ่งคูณกับผลตอบแทนตรงนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็เท่ากับคูณกับ ศูนย์จุดหนึ่ง ใช่ไหมคะ ก็ได้ หนึ่งจุดเจ็ด ตรงนี้ก็คือ ยี่สิบสอง คูณ ศูนย์จุดสอง ก็มีค่าเป็น สี่จุดสี่ ยี่สิบสอง คูณ ศูนย์จุดสาม ก็เท่ากับ หกจุดหก นะคะ แล้วก็ ยี่สิบสอง คูณ ศูนย์จุดสี่ ก็เท่ากับ แปดจุดแปด เมื่อคำนวณค่าคาดหวังครบทั้งสี่เหตุการณ์เรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการรวม โดยนำค่าคาดหวังทั้งสี่เนี่ยรวมกัน หนึ่งจุดเจ็ด บวก สี่จุดสี่ บวก หกจุดหก แล้วก็บวก แปดจุดแปด ก็จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นะคะ ต่อไปดูทางเลือกที่สาม ค่าคาดหวังคำนวณได้จากผลตอบแทนคูณกับความน่าเป็นคูณ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็เท่ากับ หนึ่งจุดสี่ ตรงนี้ค่าความน่าเป็นเท่ากับ ศูนย์จุดสอง ก็เท่ากับ สามจุดแปด ตรงนี้คูณกับ ศูนย์จุดสาม ก็จะมีค่าคาดหวังเท่ากับ เจ็ดจุดสอง นะคะ คูณกับ ศูนย์จุดสี่ ค่าคาดหวังก็จะเป็น เก้าจุดหก นะคะ เมื่อคำนวณค่าคาดหวัง ทั้งสี่เหตุการณ์เรียบร้อยแล้ว เราก็บวกกันตรงนี้ หนึ่งจุดสี่ บวก สามจุดแปด บวก เจ็ดจุดสอง บวก เก้าจุดหก ก็มีค่าเท่ากับ ยี่สิบสอง นะคะ ต่อไปทางเลือกที่สี่ คำนวณค่าคาดหวังในแต่ละเหตุการณ์คูณ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็เท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่ง คูณ ศูนย์จุดสอง ก็เท่ากับ สามจุดสอง คูณด้วย ศูนย์จุดสาม ก็เท่ากับ หกจุดสาม และสุดท้ายคูณด้วย ศูนย์จุดสี่ ก็เท่ากับ สิบ จุดสี่ศูนย์ นะคะ หลังจากนั้นเราก็คำนวณค่าคาดหวัง รวมทั้งหมดก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เมื่อคำนวณค่าคาดหวังทุกๆทางเลือกเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะมาทำการตัดสินใจ การตัดสินใจนั้นเราจะตัดสินใจเลือกทางเลือกที่มีค่าคาดหวังสูงสุด ซึ่งในที่นี้ก็คือทางเลือกที่สามนะคะ ทางเลือกที่สามก็คือวางขาย สิบสอง กล่อง ซึ่งมีค่าคาดหวังคือ ยี่สิบสอง ดังนั้นจากปัญหานี้เราก็จะตัดสินใจเลือกที่จะนำสินค้าวางขาย สิบสอง กล่อง จะทำให้เราได้ผลตอบแทนสูงสุดค่ะ ก็จบการ พิจารณาค่าคาดหวังของผลตอบแทนนะคะ เดี๋ยวต่อไปก็จะมีการพิจารณาค่าคาดหวังจากค่าเสียโอกาสนะคะ